สืบข่าวรายงานอัปเดตล่าสุด นุ่น วรนุชส่งดอกไม้ให้ยอร์ช ยงศิลป์ อดีตลูกชายในจอ เป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ อย่างมากเลยค่ะ เมื่อนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างนุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี ได้ส่งช่อดอกไม้ไปร่วมแสดงความยินดีกับยอร์ช ยงศิลป์ วงศ์พานิชนนท์ในวันคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของวง POW ที่เพิ่งจัดไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ย้อนกลับไปในเรื่องละคร ทองเนื้อเก้า ที่นุ่นรับบทเป็นลำยองและยอร์ชรับบทเป็นวันเฉลิมในวัยเด็ก ซึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้ยังคงถูกพูดถึงอยู่เสมอค่ะ นอกจากช่อดอกไม้แล้ว แม่นุ่นก็ยังได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ยอร์ชส่งข้อความขอบคุณมาให้ พร้อมทั้งแคปชั่นที่แสดงถึงความภาคภูมิใจในตัวลูกชายในจอคนนี้ นอกจากนี้ยังไม่ลืมที่จะโปรโมทผลงานใหม่ล่าสุดของวง BOW อย่างเพลง War Forward ให้กับน้องอีกด้วยค่ะ การสนับสนุนจากพี่สาวคนสนิทในวงการบันเทิงในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความผูกพันและมิตรภาพที่น่ารักของทั้งคู่ ที่ยังคงแน่นแฟ้นไม่เปลี่ยนแปลง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้แฟนๆ อบอุ่นหัวใจไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ